นี่คือความหมายของฮวงจุ้ยที่อาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิท ปรมาจารย์ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำได้พูดถึงนะฮะ เราพูดถึงลานด้านหน้า เราพูดถึง สัญลักษณ์ของฮวงจุ้ยที่อาจารย์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นสุริยันจันทรานะครับ รวมไปถึงสิงห์ที่อยู่ด้านซ้ายและขวา
ครับ
จำไว้นะฮะ หลายคนอาจจะไม่ได้มีสุริยันจันทราประดับบ้าน แต่สิงห์นี่หลายคนมี
ครับ
นะฮะ ตัวผู้จะอยู่ด้านซ้าย ตัวเมียจะอยู่ด้านขวานะครับ
คือมันมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าการไป มีจากที่ไหนมาแล้วก็เอามาตั้ง
อืม อ่า เรื่องนี้สำคัญ
สิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องดูฤกษ์ยาม
อือฮึ
ฤกษ์ยามในการสร้างถ้าจะเอาถูกต้อง
ครับ
อาจจะต้องดูฤกษ์ยามในการสร้าง จะต้องดูมวลสารหรือเนื้อวัตถุในการที่จะนำมาสร้าง
อือฮึ
แล้วเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องให้แน่ใจว่าถูกต้องในลักษณะ
อือฮึ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องทำพิธีให้มันเกิดก็คือประจุพลัง
อือฮึ
ซึ่งเราเรียกว่าไคกวง
ครับ
นะฮะโดยการที่เบิกเนตรถ้าเป็นเป็นภาษาของของทาง
ทางพุทธเนี่ยนะ
ทางเรานะฮะเราจะเรียกว่าเบิกเนตรซึ่งตรงนี้ต้องผ่านพิธีกรรม
ครับ อือฮึ
อ่าและเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องเลือกเอาวันที่จะมาตั้ง
อือฮึ
นะฮะโดยวันที่จะตั้งเนี่ยมีหลักอยู่ว่าต้องไม่ชงกับเวลาเกิดของเจ้าของบ้าน
อืม
แล้วก็ยิ่งดีใหญ่ต้องไม่ชงกับทุกคนในบ้าน
อืม
ซึ่งดูจากราศีปีเกิด
สำคัญนะครับว่า เอ่อ สิ่งของต่างๆที่คุณจะใช้ประกอบในการทำเคล็ดฮวงจุ้ย อาจารย์เคยพูดไปหลายครั้ง และเป็นคำถามที่ผมก็ถามไปหลายครั้งนะครับว่าหามาได้จากที่ไหน เอามาจากที่เยาวราชเยอะแยะ เราเอามาใช้ได้ไหม ในครั้งแรกๆก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่าผมจะถามจนค่อนข้างจะน่ารำคาญทีเดียว แต่ว่าเมื่อได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องของฮวงจุ้ยกันไปแล้วเนี่ย เราจะรู้ถึงที่มานะฮะ บางคนไม่รู้ว่าบางอย่างของบางอย่างเขาอาจจะไปเก็บอย่างที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าอาจจะไปเก็บไว้ใต้บันไดใต้ห้องน้ำ
ครับ ครับ
อยู่ใกล้ห้องน้ำซึ่งมันจะอยู่ในที่ตรงนั้นมาไม่รู้ระยะเวลากี่ปีแล้ว
อ่า
มันก็จะซึมซับพลังที่เป็นอัปมงคลอยู่กับตัวมัน
ครับ
นะฮะ แล้วถ้าเราเอามาใช้เราก็จะถือว่าเอาของไม่ดีมาใช้ทำนองนั้นนะฮะ
ใช่ครับ คือตัวอย่างจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเราก็จะมีลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยหลากหลายอาชีพ
ครับ
แล้วก็เชิญให้ไปช่วย
อือฮึ
ซึ่งในบรรดาลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ย ล้วนที่มีอาชีพในในลักษณะที่ขายสินค้าจากจีน
อืม
อ่าซึ่งก็ล่อแร่ทั้งนั้นอยู่ในอาการล่อแร่ทั้งนั้นทั้งๆที่ตั้งเต็มร้านเลย
อือฮึ
แต่ขายไม่ออก
อือฮึ
อ่าแล้วก็ของที่ตั้งเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นเทพเจ้าต่างๆรวมทั้งภูเก่าด้วย
ฟังดูเหมือนต้องดีสิในเมื่อมีรวมเทพอยู่ในร้านตัวเอง
ก็เป็นเพราะว่าอันนั้นทำขึ้นมาเพื่อเป็นการใช้ตกตกแต่งสถานที่
อืม อือฮึ
ไม่ได้มีเอาไว้สำหรับ แอบสอบหรือปลดปล่อยในเรื่องของพลัง
อ๋อ อือฮึ
อ่าเพราะนั้นก็
ครับ
อยู่ใน วงเวียนของชะตากรรมเหมือนกัน
อือฮึ
อ่าเมื่อสภาพแวดล้อมไม่ดีนะสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยเพราะก็ก็เป็นแค่เพียงโลหะที่ขึ้นรูปร่าง
อือฮึ
นะหรือเป็นเซรามิกที่ขึ้นรูปร่างซึ่งไม่ได้อย่างที่บอกว่าไม่ได้ดูวันเวลา
อืม
เพราะเราหมายถึงห้วงเวลาที่มีพลังในการเกิด
ครับ
อ่า
อืม
ไม่ว่าจะหล่อขึ้นรูปหรือเกิดแล้วนะเป็นรูปแล้วเนี่ยก็จะต้องทำให้มีพลังก็คือให้ลืมตาดูโลก
อืม
ครับ